ผมว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีใครครับที่ไม่รู้จักแฟรนไชส์ Now You See Me ภาพยนตร์แนวปล้นผสมมายากลที่โคตรจะโด่งดัง โดยที่ทั้งสองภาคเนี่ยทำเงินรวมกันไปราวๆกว่า 700 ล้านดอลลาร์ และในปี 2025 นี้ เหล่าจตุรอาชากำลังจะกลับมาอีกครั้งในรอบ 9 ปีครับ กับ Now You See Me Now You Don't เพื่อต้อนรับการกลับมา หลายคนเนี่ยอาจจะลืมเรื่องราวในภาคก่อนไปแล้ว ในวันนี้เนี่ยเราเลยจะมา recap สรุปเรื่องราวใน 2 ภาคแรกให้ฟังกันดีกว่าครับ เรียกได้ว่าดูคลิปนี้จบ ไปดูภาค 3 กันต่อได้เลย
It is very good to be back. Still got it.
เรื่องราวใน Now You See Me ภาคแรก กับจุดกำเนิดจตุรอาชาแห่งโลกมายากล เราเนี่ยจะได้เจอนักมายากลทั้ง 4 ทั้งแอตลาส เมอริต เฮนรี่รีฟ และแจ็คไวเดอร์ โดยพวกเขาเนี่ยต่างได้รับไพ่ทาโร่ปริศนา เรียกให้พวกเขาไปยังอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในนิวยอร์ก ที่นั่นพวกเขาได้พบกับภาพโฮโลแกรมลึกลับ จากผู้ที่ไม่เปิดเผยตัวตน ที่ได้มอบคำสั่งให้พวกเขานั้นร่วมทีมกัน จนได้กลายมาเป็น The Four Horsemen หรือจตุรอาชา 1 ปีถัดมาครับ พวกเขาเนี่ยได้มีการเปิดการแสดงในลาสเวกัส โดยทำโชว์ teleport ย้ายคนดูไปยังธนาคารในปารีส แล้วทำเงินในตู้เซฟเนี่ยโปรยลงมาทั่วการแสดง แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบธนาคารจริงๆเนี่ย เงินในห้องนิรภัยเนี่ยกลับหายไปหมดครับ นี่ก็เลยเป็นจุดกำเนิดเริ่มต้นที่ทำให้พวกเขาถูกจับตาในฐานะอาชญากร และโดนตำรวจ FBI ดิลันโรส และเหล่านักสืบอินเตอร์โพลเริ่มตามล่าพวกเขา จนในที่สุดเนี่ย พวกเขาต้องไปขอความช่วยเหลือจากจอมแฉกลอย่างแธดเดียส การไล่ล่าเนี่ยยังคงดำเนินต่อไป โดยโชว์ครั้งที่ 2 ของจตุรอาชาเนี่ยได้ทำการหักหลังอาร์เธอร์เทสเลอร์ นักธุรกิจเจ้าของบริษัทประกันภัย โดยที่รอบนี้เนี่ยพวกเขาได้ปล้นเงินจากบริษัทของเทสเลอร์ แล้วนำไปให้คนที่บริษัทของพวกเขาปฏิเสธเงินชดเชยครับ ครั้งนี้เจ้าหน้าที่ดีแลนเลยพยายามจะจับตัวพวกจตุรอาชา แต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จครับ ความแค้นนี้เนี่ยทำให้อาเธอร์ได้ตัดสินใจจ้างแทดเดียส มาทำหน้าที่เปิดโปงพวกเหล่าจตุรอาชาซะเอง และหลังจากนั้นเนี่ยเหล่าจตุรอาชาก็ได้ประกาศจัดโชว์สุดท้าย โดยได้ท้าทายตำรวจและ FBI ซึ่งรอบนี้เนี่ยพวกเขาจะหายตัวไปท่ามกลางแบงค์ปลอมที่โปรยว่อน และแล้วเนี่ยตำรวจก็พบว่าเงินที่ถูกขโมย จริงๆแล้วเนี่ยดันไปอยู่ในรถของแทเดียสทำให้ตัวของแทเดียสเนี่ยถูกจับครับในข้อหาปล้นธนาคาร และหนังก็มาหักมุมอีกทีหนึ่งในตอนจบครับ เมื่อคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดไม่ใช่ใคร แต่คือตัวของดิแลนโรสตำรวจคนนี้นี่เอง แถมเขาเนี่ยยังเปิดเผยว่าเขาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังองค์กรเนตรภาคีหรือ The Eyes สมาคมนักมายากลในตำนานที่คอยช่วยเหลือผู้ถูกกดขี่ และที่ดีแลนทำไปทั้งหมดเนี่ยเพราะว่าจะแก้แค้นให้พ่อของเขาที่เป็นนักมายากลชื่อดัง แต่ดันโดนแทดเดียสแฉ หนังภาคแรกเนี่ยก็เลยจบลงที่ 4 จตุรอาชา ได้เข้ารวมกับองค์กรเนตรภาคีในที่สุดครับ และหลังจบภาคแรกเนี่ยหนังก็ได้เป็นกระแส และก็ได้เป็นอีกหนึ่งตำนานของภาพยนตร์ฮอลลีวูดในที่สุดครับ
Welcome to the Eye.
สุดท้าย Now You See Me เนี่ยได้มีภาค 2 ครับ โดยที่ภาค 2 เนี่ยจะเป็นเหตุการณ์หลังจากในภาคแรกผ่านไปถึง 18 เดือน คนที่อยู่เบื้องหลังเนตรภาคีอย่างดีแลนโรส ก็ยังคงมอบภารกิจให้กับจตุรอาชาอีกครั้ง คือการเปิดโปง CEO ที่ชื่อว่าโอเว่นเคส เจ้าของบริษัทมือถือที่แอบเก็บข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้ เพื่อนำไปขายต่อในตลาดมืด โดยสี่จตุรอาชาพยายามเข้าไปบุกโชว์มือถือรุ่นใหม่ของโอเว่น แต่แผนการของพวกเขากลับพังไม่เป็นท่า เพราะว่ามีบางคนเนี่ยแฮกโชว์แล้วก็เปิดโปงความจริงของดีแลนจนทุกคนเนี่ยถูกวาร์ปไปโผล่ที่มาเก๊า ทั้งทีมเนี่ยถูกจับโดยเชส ตัวละครใหม่ที่เป็นฝาแฝดของเมอริส และถูกพาไปหาวอลเตอร์ มหาเศรษฐีด้านเทคโนโลยี และอดีตหุ้นส่วนของโอเว่นเคส วอลเตอร์เนี่ยเผยว่าเขาอยู่เบื้องหลังทั้งหมด ทั้งการแฮ็ก การจับตัวจตุรอาชา นอกจากนี้เนี่ยการจับตัวมาก็เพื่อที่จะขอความช่วยเหลือจาก4จตุรอาชาครับ โดยการไปขโมยชิปข้อมูลสุดลับ จากศูนย์ความปลอดภัยขั้นสูง แต่ในขณะเดียวกันตัวของแดเนียลเนี่ยก็ยังคงตัดสินใจเล่นเกมสองหน้า หวังจะเอาชิปกลับมาให้กับเนตรภาคีซะเองครับ หลังจากนั้นเนี่ยเหล่าจตุรอาชา ก็ได้ไปทำภารกิจชิงชิป และฉากนี้ก็กลายเป็นตำนานครับ และในขณะเดียวกันดีแลนเองก็ได้ไปขอความช่วยเหลือจากแทดเดียส นักแฉมายากลที่เขาเคยแก้แค้น แล้วก็จับขังไว้ในคุก ถัดมาเนี่ยดีแลนได้ช่วยเหลือแอตลาสให้หนีออกมาได้พร้อมกับชิป แต่เขาเนี่ยกลับถูกวอลเตอร์จับใส่ตู้เซฟ และจำลองเหตุการณ์ที่พ่อของดีแลนเนี่ยเคยเสียชีวิตอยู่ในตู้เซฟนั้นครับ จากนั้นเนี่ยก็เผยความจริงสุดอึ้ง เพราะวอลเตอร์ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ แต่เขาเนี่ยคือลูกชายของอาร์เธอร์เทสเลอร์ คนที่ดีแลนและจตุรอาชา จัดการเล่นงานไปในภาคแรกนั่นเอง และสุดท้ายดีแลนได้หนีรอดและกลับมารวมทีมอีกครั้ง พวกเขาพบว่าชิปที่ขโมยมานั้นเป็นของปลอม จึงได้วางแผนครั้งสุดท้าย จัดโชว์ใหญ่กลางกรุงลอนดอนในคืนปีใหม่ ระหว่างโชว์เนี่ยทั้งกลุ่มถูกจับขึ้นเครื่องบินส่วนตัว และดูเหมือนว่าจะถูกโยนกลางอากาศ แต่จริงๆแล้วทุกอย่างเนี่ยเป็นกลลวงครับ เพราะเครื่องบินเนี่ยไม่เคยบินไปไหนเลย ทั้งหมดเป็นเพียงแค่การจัดฉากบนแพกลางแม่น้ำเทมส์ และสุดท้ายพวกเขาก็ได้เผยคลิปหลักฐานเปิดโปงวอลเตอร์ อาร์เธอร์ และเชสต่อหน้าคนทั้งโลก ก่อนที่ทั้ง 3 จะถูกจับกลุ่มในที่สุด หลังภารกิจสำเร็จเนี่ยเหล่าจตุรอาชา ถูกพาไปยังหอดูดาวที่กรีนิช และก็ต้องพบกับความจริงสุดอึ้งครับ เมื่อแทดเดียสแบดลีย์ตัวร้ายที่โดนดีแลนจับในภาคแรก ได้เปิดเผยว่าเขานี่แหละครับ คือผู้นำของ The Eye หรือเนตรภาคี และก็ยังเป็นอดีตคู่หูของไลโอเนลชัยพ่อของดีแลนอีกด้วย สุดท้ายแทเดียสได้มอบตำแหน่งผู้นำให้กับดีแลนรับช่วงต่อ และต้อนรับจตุรอาชา เข้าสู่เนตรภาคีอย่างเต็มตัว เป็นอันจบภาคแบบเวอร์ๆที่ต้องบอกว่าแม้จะรสชาติแปลกๆหน่อย แต่ก็ค่อนข้างที่จะ happy ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการย้อนรอย Now You See Me ทั้งสองภาค เป็นหนังมายากลที่ดูกี่ครั้งก็สนุกกับมันครับ และในอีกไม่กี่วันเราเนี่ยจะได้ดู Now You See Me Now You Don't กับการเล่าเรื่องของสี่จตุรอาชา ที่รอบนี้เนี่ยพวกเขา comeback พร้อมกับทีม gen ใหม่ กับภารกิจปล้นเพชร จากตัวร้ายสาวที่รับบทโดยโรซามุนไพค์โดยในภาค 3 นี้เนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าตัวของมาร์ค รัฟฟาโลจะกลับมารับบทของดีแลนอีกหรือเปล่า ยังไงเราต้องรอลุ้นกันครับ Now You See Me Now You Don't จะเข้าฉายบ้านเรา 13 พฤศจิกายนนี้ ก่อนจะจากกันไปนะครับ บอกพวกเราหน่อย ว่าทุกคนอยากเห็นกลแบบไหนใน Now You See Me Now You Don't เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันใต้โพสต์นี้ได้เลยครับ